สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Minecraft คอบอนหนึ่งร้อย วัน และในซีรีส์นี้ผมจะใช้โปเกมอนที่ได้จากการฟักไข่ในการตะลุยลีกภูมิภาคโฮเอ็นครับนี่นะครับคนนี้คือ Wandering Trader นะครับซึ่งเขาขายไข่โปเกมอนนั่นเองนะครับเราจะต้องใช้วัตถุดิบเนี่ยในการแลกนะครับนั่นก็มี Gold Diamond Netherite Ingot นะครับตัวของไข่นะก็จะมีตามระดับความ rare เลยนะครับก็จะเป็น Common Egg Rare Egg แล้วก็ Shiny Egg นะครับ Shiny Egg นี่หายากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องใช้ตัวของ Netherite Ingot เลยนะต่อมานะครับผมก็ไปหาหมู่บ้านจนเจอนะฮะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้นะครับจากนั้นผมก็ทำการ loot ของยึดบ้านสักหลังเป็นบ้านของตัวเองจากนั้นก็ออกไปตามหาทรัพยากรครับและที่สำคัญสุดๆนั่นก็คือ diamond จากนั้นผมก็ได้ทำ diamond pickaxe ครับเพื่อเอามาขุดตัวของ obsidian เอาไว้ใช้ไปทำประตูนรกนั่นเองครับจากนั้นผมก็เข้าไปที่นรกครับเพื่อไปตามหาทองครับ และก็มีแวะไป loot ของที่ Nether Fortress กันสักหน่อยครับ บอกเลยว่าโคตรโชคดี แล้วก็ถึงเวลาแลกไข่กันแล้วครับ ถึงในซีรีส์นี้โปเกมอนเทพจะเกิด แต่ผมก็ไม่ได้จับหรอกครับ จากนั้นผมก็เอาไข่ที่มีมาฟักครับ และถึงแม้ว่าไข่จะฟักออกมาแล้ว แต่ว่าผมดันไม่อยู่ที่จอฮะ เพราะตอนนั้นน่าจะโดนใช้อยู่ เลยจับมาได้แค่แมวน้ำตัวเดียวครับ อุ้ยได้เลย yes แล้วก็ทำวนกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ลงไปหาแร่หาทรัพยากรมาแลกไข่ แล้วก็จับโปเกมอนเพิ่มครับ และตอนนี้ตัวในทีมของผมก็จะมีประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือโปเกมอน shiny ตัวแรกในทีมของผมครับ และ shiny ตัวต่อมาก็คือตัวนี้ครับ ซึ่งทั้งซีรีส์นี้ก็มีแค่ สองตัวนี้แหละครับ เพราะว่า Netherite Ingot มันหายากเหลือเกิน และบางทีก็มี bug ตัวหายด้วยครับโคตรเซ็งเลย จากนั้นผมคิดว่าผมควรจะทำที่ฟักไข่ให้ใหญ่ขึ้นครับ เพื่อที่จะได้จับโปเกมอนให้ได้มากขึ้นนั่นเองครับ และในที่สุดผมก็เจอกับตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากๆในอนาคต และด้วยความที่ที่ฟักไข่ของผมยังเป็นรุ่นทดลองนะครับ มันก็เลยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ครับ ในที่สุดโปเกมอนประเภทบินก็เกิดแล้วครับ น่าจะทำให้การเดินทางของผมสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ และลืมบอกทุกคนไปครับว่าในทีมของผมมีฟล็อกกี้อยู่เหมือนกันครับ จากนั้นผมก็ออกไปตามหายิมครับเพื่อไปท้าประลอง ระหว่างทางก็มีแวะไปฟาร์มเลเวลกันบ้างครับ และก็ถึงเวลาการต่อสู้กับจิมหินแล้วครับ คิดถูกจริงๆครับที่ผมเอากบมาด้วย ผมแทบจะใช้กบโซโล่จิมนี้เลยก็ว่าได้ครับ สรุปแล้วในยิมนี้นะครับผมใช้โปเกมอนไปแค่สองตัว นั่นก็คือกบกับลิงใบไม้นี่ครับ และในตอนนี้ level cap ก็เพิ่มเป็น สามสิบห้า แล้วครับ และยิมต่อมาที่เราจะต้องต่อสู้ด้วยนั่นก็คือยิมประเภทต่อสู้นั่นเองครับ ซึ่งโปเกมอนที่เราใช้ก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมมากเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะใช้เจ้าลิงตัวนี้เป็นส่วนใหญ่ครับ และในตอนนี้เข็มกลัดอันที่สองก็ได้มาแล้วครับ ตอนนี้ level cap ก็ไปที่ สี่สิบเอ็ด แล้วด้วย ผมก็เลยรีบฟาร์มเลเวลให้นกครับ เพื่อที่เราจะสามารถขี่มันได้ครับ และแน่นอนครับ อย่างแรกที่ผมออกไปตามหานั่นก็คือเจ้ากล่องสมบัตินี่แหละครับ เพื่อที่เราจะนำ Relic Coin ไปซื้อของต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ และต่อมานั่นก็คือการไปหาแร่นั่นเองครับ ซึ่งพอมีนกก็ทำให้การหาแร่ของผมง่ายขึ้นมากเลยแหละครับ จากนั้นผมก็กลับมาทำที่ฟักไข่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือเปล่า นำแร่ที่หาได้ทั้งหมดมาแลกไข่ครับ แน่นอนว่าผมฆ่า Wandering Trader ด้วย เพราะว่าก็คือถ้าผมไม่ฆ่าตัวเดิม ตัวเดิมก็จะยังอยู่ แล้วก็ไม่สามารถแลกไข่เพิ่มได้ครับ และไข่คอกนี้ที่เกิดมาก็มีตัวที่ดีเหมือนกันครับ อย่างเช่น Gible ตัวนี้แหละ และใน Department Store ในครั้งนี้เขาใช้เป็นโปเกดอลลาร์แทนที่จะใช้เป็น Relic Coin ครับ นั่นทำให้ผมจะต้องเอา Relic Coin ไปแลกเพื่อให้เป็นดอลลาร์อีกทีหนึ่ง
หมดสูตร แดมจากกิบเบิลเป็นกาไบแล้วฮะ
จากนั้นก็ถึงเวลาการต่อสู้กับยิมถัดไปครับ และยิมนี้ก็จะเป็นยิมธาตุสายฟ้า ซึ่งเจ้าม้าตัวนี้แหละครับ โคตรจะโหด
โอเคผมเปลี่ยนไปกาไบ ยังไม่ตายอีกเหรอ โอเค ตาย โอเค มันจะเมกานะ ของเรา speed สูงสุดครับตัวนี้ โอ้โห speed ลดอีกไม่ใช่อะไรวะทุกคน speed ลดเนี่ยเรื่อยๆเลย นะครับตัวนี้มารับตีนก่อน <laughs> ดีนะที่ใช้ Earthquake อะ โอเค ชนะแล้วครับทุกคน
ไปกันต่อที่ยิมไฟครับ
เมกา Mega Evolution ตาย อืม ผมนี้ก็หวานหวานนะดิ เออเฮีย โอเคชนะ เออตัวเดียวจบ
รอบนี้ผมต้องมาฟักไข่เพิ่มครับ เพราะว่ายิมที่เราจะต้องประมือด้วยนั่นก็คือยิมประเภท normal ครับ ดังนั้นผมจะต้องใช้โปเกมอนที่มีพลังธาตุต่อสู้ครับ และโชคดีที่รอบนี้ได้ T-Rex แล้วก็ Dratini มาด้วยครับ พอทีมเราพร้อมแล้วผมก็มาต่อสู้เลยครับ
จิตได้นะฮะ ต้องได้บูฟก่อนวะ โอเค เอามันตายแล้ว โอเค ไวดีเนาะ พยายาม กัน ครับ เอ้า เมกามาทำไมเนี่ย อืม อะไร เอมเบอร์ จบ โอเค ไปดีกว่า
จากยิมประเภทต่อสู้ก็ไปลุยกันที่ยิมประเภทบินกันต่อเลยครับ
ตัวเส้นนะดิ
และส่วนตัวผมคิดว่าการ Dynamax นี่แหละครับที่ทำให้เพิ่มความโกงสุดๆเลยแหละครับในเกมนี้
ตัวแรกมันเพิ่งตุย โอเค โอ้โห โอเค สรุปคือ ต้องจัดการตอนแรกก่อน ถึงจะใช้ Stealth Rock ผมไม่ได้ใช้แล้วมั้ง ตอนนี้จ สตีลหรอ
และในตอนนี้เข็มกลัดเราก็ขาดอีกแค่สองชิ้นครับผมก็เลยรีบไปต่อสู้กับยิมถัดไปครับนั่นก็คือยิมประเภทพลังจิตครับซึ่งการต่อสู้ในรอบนี้ผมจะต้องใช้แบบทีมครับในการต่อสู้ และยิมสุดท้ายนั่นก็คือยิมประเภทน้ำครับทีมของผมก็จะใช้โปเกมอนประมาณนี้ครับ
หืม สอนนอโอ้โหโดนพีตาย ไก่ปู โซล่าบีม เออตายแล้ว โกงนี่ว่า ก็ต้องเจอพิษ แก้ทาง ครับ เนี่ย โอเค
และก็ถึงเวลาการต่อสู้กับสี่จตุรเทพเพื่อไปท้าต่อสู้กับแชมเปี้ยนต่อนั่นเองครับ และยิมแรกที่เราต้องเจอนั่นก็คือยิมประเภทดาร์กหรือว่าความมืดนั่นเองครับ
ออกแอกแอก ศูนย์เลย นี่ไง โซโลอาร์คฮะ ตัวเนี้ย ตัวนี้มีท่าดิกเนาะ เราต้องตีก่อน จบ อืม ผมเอานกมาทำไมวะ เอานี่ไงเป็นโซโลอาร์ค นี่ไง นี่ถือว่าตัวเดียวโซโล่เลยเนี่ย เอาดี ก็เปลี่ยนเป็นนก แบม ซี แอสแลช นี่ ว่า ฮัลโหล เออ โหมดคอมแบทไว้ก่อนอะ อืม เหลือหนึ่งฮะ เติมเลือดสิ อืม และต่อมาเราจะได้สู้กับทีมธาตุผีครับ ผมก็จะไม่ได้เปลี่ยนตัวอื่นมากเท่าไหร่ครับ มีแกไม่รอดแน่ โอ้โห นี่ไดนาแม็กแล้วใช่ไหม เออ นี่ไงทีเดียวนอน นะฮะเซนก้า ผมว่าไดนาแม็กมันค่อนข้างโกงอยู่นะทุกคน อ๋อ ใช้ท่าเคิร์ดหรอ หรือว่าท่าอะไรอะ Shadow Ball เอ้า แดงเลยเหรอ โหดจัง นั่น ไม่เติมเลือด เอ้ย เธอกูนายคิดที่ข้อหิ ใช้ก็ได้ <laughs> นี่ เอี่ย ไป มันได้มูฟก่อนนะดิ โอ้โห แฟนทอมฟอร์ด ดากอนไนท์ฮะ มา สปิริตอม โกงนี่หว่า เฮ้ย ทำไมท่านี้แรงกว่าวะ ชนะแล้วครับ ว้า และต่อมาเราจะได้ต่อสู้กับทีมประเภทน้ำแข็งครับ ซึ่งโปเกมอนของผมก็จะไม่ได้เปลี่ยนมากจากเดิมเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ต่อยไปเลย เออไว้ทำไม มา เจอต่อยหน่อย Close combat นอน เอ๊ะ <laughs> ว่าแล้ว อ้าว โดนรีคอยฮะ มา ไม่ใช่ <laughs> ไปเลย กิกาแม็ก เออ สวย เออ อือ ทีเดียวนอน โอ้ย เรียกเจ้านี่กลับมา ลืมไปเลยว่ามีตัว ไม่ไง แดงไป เดือด อ่ะ ตัว โดนทีเด้อสอง อื้อ หนึ่ง ตายเลย เย็ด ชนะ เย่
ต่อมาเราก็จะได้สู้กับทีมประเภทมังกรครับ ถ้าถามว่ายากไหม ผมก็สู้อยู่หลายที่อยู่นะครับกว่าจะชนะมาได้
แต่ปะเราใช้เกโคกะ จริง ตัวนี้สปีดมัน ร้อยเลยหรอ ผมนี่ใช้ยูเทิร์นด้วย อืม อืม <coughs> โอเครอบนี้ชนะง่ายแฮะ
และในที่สุดผมก็ได้ท้าชิงกับแชมเปี้ยนแล้วแหละครับ ซึ่งบอกเลยว่าภูมิภาคแห่งนี้เขามีโปเกมอนเทพแบบสุดโหดเลยครับ
สวย เอ้า ธรรมดาก็ตายนี่หว่า โอ้ มีอิทด้วยเหรอ ตัวนี้นะครับ โอ้โห เอ้า ตัวอะไรวะ ลืมสิ เนี่ย โอ้โหแตกเลยเหรอ มา ไม่ตายอีกเหรอ เออ นึกว่าจะไม่ตาย โอเค ชนะแล้วครับ เอ้า
นั่นแหละครับ ก็เหมือนจะจบแล้วนะครับสำหรับ Cobbleverse เพราะว่าเขายังทำถึงแค่ภูมิภาคแห่งนี้อยู่นั่นเองนะครับ และผมก็ใช้เวลาที่เหลือไปตามหาโปเกมอนธาตุสายฟ้า เพราะว่าผมยังไม่ได้สักตัวเลย
พลังจิต สายฟ้า มาแล้ว
โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft หนึ่งร้อย วันนั่นเองนะ ในซีรีส์ของภูมิภาคโฮเอนนะครับเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่คิดว่าสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเอ่อแชมเปี้ยนที่ต่างออกไปนะฮะแล้วก็แล้วก็ gym leader คนอื่นๆด้วยนะครับ ในซีซั่นนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับในส่วนของ Mega นะฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำซีรีส์เกี่ยวกับอะไรอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบายครับ